กลับมาอีกครั้งกับสัมมนาไม่ใช่เซียนก็เรียนรู้ได้ครั้งที่ สี่ วิเคราะห์เจาะลึกเครื่องมือทางเทคนิคด้วยฟิโบนัชชีใช้อย่างไรให้ work โดยอาจารย์อ้วนคุณณัฐพลคำถาเครือ
ใช้ฟิโบนัชชีให้มีความผิดพลาดน้อยลงเราว่าฟิโบนัชชีสำหรับคลื่นชุดเล็กมีโอกาสถูกหลอกได้ง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขยายดูชุดกลางด้วย แล้วก็ดูชุดใหญ่ด้วย
สำรองที่นั่งด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า หรือ LINE ID at sign MONEYPLUS แล้วมาเจอกันนะครับ
รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด จันทร์ถึงศุกร์บ่าย สามโมงถึง สี่โมงเย็นเราพบกันที่นี่ส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในรายการ Money Plus เริ่มต้นตั้งแต่บ่าย สามโมงเป็นต้นไปนะครับแล้วก็เรียนเชิญนะครับในการกดถูกใจแฟนเพจ Money Plus by Yuthana Money Plus by Yuthana และคลิกที่ไอคอนกำลังติดตามหรือว่า following แล้วเลือกเป็นเห็นโพสต์ก่อนหรือว่า see first นะครับเพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวจากทางรายการนะครับและก็เชิญในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราเอาไว้ด้วยนะครับเชิญได้เลยนะครับ ก่อนอื่นครับขอไปประกาศรายชื่อคนเก่งและผู้โชคดีที่ร่วมกิจกรรมกับเราไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับคำถามถามว่าสถิติ World Record ของอีเลียส คิปโชเก้ที่ทำลายสถิติโลกในการวิ่งมาราธอนรายการเบอร์ลินมาราธอนด้วยเวลาเท่าไหร่ครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือ สองชั่วโมง หนึ่งนาที สามสิบเก้า วินาทีคำตอบข้อหนึ่งจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับและนี่ก็คือรายชื่อคนเก่งและผู้โชคดีประกอบด้วยคุณขจีจิตเลิศวิทยาสกุลคุณดลยากระจ่างวิทยาคุณศรีวรรณเสริมธนสารคุณเจริญบุญมโนทรัพย์และคุณขวัญชัยวิเศษถวันนะครับนี่คือห้าท่านที่เป็นคนเก่งและผู้โชคดีตรวจสอบรายชื่อได้อีกครั้งหนึ่งผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูธแคร์ยู ดอท คอม หรือผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ก็ได้นะครับและทีมงานของเราก็จะติดต่อกลับไปด้วยนะครับส่วนท่านที่พลาดไม่เป็นไรลุ้นกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับคุณผู้ฟังครับรายการ Money Plus Money Shot ขอเชิญร่วมสัมมนาไม่ใช่เซียนก็เรียนรู้ได้ครั้งที่สี่เจาะลึกการใช้เครื่องมือทางเทคนิคอย่างเข้มข้นงานจะมีในวันเสาร์ที่สิบพฤศจิกายนนี้โดยอาจารย์อ้วนคุณณัฐพลคำถาเครือสนใจติดต่อสอบถามด่วนนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า หรือทักไลน์มาที่ แอท ไซน์ MONEYPLUS รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับ ช่วงแรกของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน ไปติดตามแนวโน้มและกลยุทธ์การลงทุนจากทางบริษัทหลักทรัพย์ฟิลลิปประเทศไทย ผมเชิญท่านผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ จากบริษัทหลักทรัพย์ฟิลลิปประเทศไทย คุณธีรดาชาญยิ่งยง ให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณธีรดาสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
หลายคนก็สงสัยผมเองก็สงสัยด้วยนะครับ
ค่ะ
ว่าทำไมหุ้นไทยแทบจะไม่ไปไหนเลยนะ อยู่แถวเนี้ยหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ หนึ่งเจ็ดสามห้า ข้างบนก็ไม่เกิน หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ นะฮะ
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นอะไรฉุดอยู่ทำให้หุ้นไทยไปไหนไม่ค่อยได้ไกลครับ พี่ธีรดาครับ
ค่ะ อันนี้อาจจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะส่วนแรกเลยคือเรื่องของ
ครับ
valuation ของตลาดเอง พี อี แถวๆประมาณ สิบห้า ถึง สิบห้าจุดห้า ถึง สิบหก เท่าเนี่ย มันถือว่าเป็นระดับ
ครับ
พี อี ที่เหมาะสมนะคะ อยู่ในเลนส์ปกติที่เหมาะสมของตลาดหุ้นไทย ซึ่งตอนนี้มันก็เดินมาถึงจุดนี้แล้ว คราวนี้สิ่งที่จะรอก็คือเหตุผลที่สองว่าอะไรจะมาเป็น catalyst ต่อไปในการผลักดันให้มันขึ้นไปมากกว่านี้
รอข่าวดีใหม่ๆใช่ไหม
ใช่ ข่าวดีเพื่อผลักดันให้เกิน หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ไป หรือว่าถ้าเป็นข่าวที่เป็น negative ให้มันย่อตัวลงมา
ครับอ่า
อาจจะให้ตัวเลขนิดนึงว่าในรอบ เจ็ด วันทำการที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
SET Index ของเราเนี่ยเทรดอยู่ใน range ที่คุณยุทธนาว่าเลย หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ แถวๆนี้ไม่ขยับไปไหนไกลเลยเท่าไหร่นะคะ
ครับ
ปรากฏว่านักลงทุนกลุ่มหลักอย่างต่างชาติกับสถาบัน
อ่า ครับ
เหมือนกับมีความระมัดระวังค่อนข้างเยอะ
เออยังคง play safe นะ
ใช่ ต่างชาติเนี่ยขายสุทธิออกมาประมาณ สองร้อยแปดสิบ ล้าน
ครับ
ในขณะที่สถาบันซื้อสุทธิไป แปดร้อย กว่าล้าน
อืม
กลายเป็นว่า player ใหญ่ของตลาดในช่วง เจ็ด วันทำการที่ผ่านมาที่วิ่งอยู่ในกรอบเนี่ยกลายเป็น prop trade
ครับ
กับรายย่อยของเราที่โยนกันสนุกสนาน
อ่ะพูดถึงเรื่องนี้ก็ดีแล้ว
ค่ะ
อย่างเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นอ่ะเพราะว่าลงไปตั้งเยอะใช่ไหมแล้วกลับมาปิดเป็นบวกเฉยเลยอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ในช่วงบ่ายนี้เหมือนจะมีแรงซื้อกลับเข้ามา
ครับ
ในหุ้นขึ้นมาผลักดันค่อนข้างเยอะ แล้วพอปิดท้ายตลาดขึ้นมาปรากฏว่าบุคคลที่วิ่งเข้ามาซื้อค่อนข้างเยอะๆเนี่ยก็เป็น
ครับ
prop trade ถ้ามีนักลงทุนรายย่อยที่สนใจในธุรกรรมของ block trade เยอะๆเนี่ยพอไปทำธุรกรรมในตลาดฟิวเจอร์เนี่ย
ครับ อ่า
ส่วนหนึ่งที่เข้ามามีผลต่อตลาดหุ้นก็คือมันจะถูกบันทึกเข้าไปในกลุ่มของบัญชีบล
อ่ามันจะไปโชว์ในบัญชีโบรกเกอร์
อ่า ใช่บัญชีโบรกเกอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะแยกไม่ออกว่าในบัญชีโบรกเกอร์ที่โชว์ตัวเลขออกมาค่อนข้างเยอะเนี่ยมันจะมีส่วนของการทำธุรกรรม block trade ผสมอยู่ด้วย แล้วก็มีส่วนของ
ครับ
prop trade ที่เขาเทรดกันเองด้วย
ครับหลังๆเนี่ยเริ่มมีน้ำหนักหรือสร้างความหวือหวาให้เห็นบ่อยครั้งมากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ ก็มาเป็นช่วงๆนะคะ
อ่า อ่านี่คือสาเหตุของความผันผวนที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งมากขึ้น แล้วก็ต้องบอกว่าเกิดความผันผวนมากขึ้นนะครับในช่วงหลังๆของตลาดหุ้นบ้านเรานะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นต้องพึงระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ผมขอกลับไปโฟกัสในเรื่องฟันโฟจากต่างชาติหน่อยนะครับ
ค่ะ
หลายคนบอกว่ายิ่งเฟดขึ้นดอกเบี้ยล่าสุดและส่งสัญญาณว่าเตรียมจะขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ฟันโฟ ไหลเข้ามายากมากขึ้น ทิศทางจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ค่ะ นักลงทุนต่างชาติเนี่ยค่อนข้างมีความระมัดระวังมากนะคะโดยเฉพาะในปีนี้เนี่ยอยู่ข้างขายชัดเจน
ครับ
เวลาเข้ากลับเข้ามาซื้อเนี่ยซื้อเป็นระยะสั้นๆเท่านั้น แล้วก็ซื้อซื้อขายขายสลับกันนะคะ ยังไม่ได้มีวี่แววว่าจะมีความไว้วางใจ
คือดูตัวเลขแต่ละวันเนี่ยยังไม่มีวันไหนเลยที่จัดหนักจัดเต็มต่อเนื่องนะครับ ขายขายซื้อซื้อเนี่ยสลับกันไปอ่ะยังไม่ต่อเนื่องอ่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมองว่า factor หรือว่าปัจจัยที่จะดึงดูดเม็ดเงินลงทุนต่างชาตินอกจากเรื่องของการเมืองของเราที่ดูนิ่งขึ้นหรือว่าดีขึ้นแล้วเนี่ย
ครับ
มันยังมีส่วนอื่นที่นักลงทุนต่างชาติอาจจะยังเป็นกังวลในภูมิภาคนี้ อย่างเช่นเรื่องของประเด็น emerging country ทั้งหลายที่ได้รับผลกระทบจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดแล้วทำให้ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่า
ครับ อืม
ค่าเงินในภูมิภาคเนี่ยหลายๆสกุลเนี่ยโดยเฉพาะในกลุ่ม emerging country เนี่ยหลายสกุลเนี่ยอ่อนลงไปเยอะ
ครับ แม้ว่าบาทเราจะแข็งก็ตามนะ
ใช่ แต่ว่าเวลามองบาสเกตของ emerging country ไทยบาทก็อยู่ในอยู่ในบาสเกตด้วย
ครับ อ่า นี่คือเหตุผลว่าทำไมต่างชาติยังไม่เข้า
ค่ะใช่
และเป็นเหตุผลว่าทำไมหุ้นไทยยังไซด์เวย์อยู่ตามกรอบนี้แหละ
ค่ะ
นะ หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ บวกลบเล็กน้อย
ค่ะ
แล้วก็ข้างบนไม่ทะลุ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ไปได้เยอะๆสักทีนะครับ
ค่ะ
นะครับ ดังนั้นครับ ถามไม่แน่ใจอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วถ้าถามกรอบการเคลื่อนไหวในช่วงชั่วโมงกว่าๆของสัปดาห์นี้ และมองยาวไปยังแนวโน้มหุ้นไทยสัปดาห์หน้า ทางบริษัทหลักทรัพย์ฟิลลิปประเทศไทย มองเอาไว้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ยังคงมองว่า หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ เนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญที่ไม่น่าจะผ่านไปได้ง่ายดายมากนักนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าดีดตัวขึ้นมาเนี่ย
ครับ
หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ เนี่ยคิดว่ายังผ่านยากอยู่ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นกรอบด้านบนที่ค้างอยู่
ครับ
ส่วนกรอบด้านล่างเนี่ยโอกาสที่จะย่อตัวลงไปเนี่ย หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ ก็ยังเป็นกรอบที่น่าสนใจนะคะ ในรอบนี้มีบางช่วงทะลุขึ้นไปแต่ก็ดีดกลับขึ้นมาอยู่เหนือ
ครับ
หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ ก็ถือว่าเป็นแนวรับที่ดูค่อนข้างดี ถ้ามองว่าตลาดหุ้นไทยเองจริงๆ หรือแม้แต่เศรษฐกิจของไทยเนี่ยมีปัจจัยเชิงบวกภายในค่อนข้างที่จะเยอะในเชิงเปรียบเทียบกับตัว emerging market ทั่วไปนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่สมควรที่จะถูกเทขายแบบอย่างหนักหน่วงหรือว่ารุนแรงมาก
ครับ อ่า เอาเป็นว่าสัปดาห์นี้ก็ยังอยู่ในกรอบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วแนวโน้มสัปดาห์หน้าล่ะครับ
สัปดาห์หน้าคงต้องมองหาปัจจัยใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะ อาจจะต้องไปมอนิเตอร์ในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของประเทศหลักมากขึ้นนะคะ
ครับ
ของเราเองก็จะมีเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อ
อืม
ของไทยนะคะในในเดือนกันยายน
ครับ
แล้วก็ในส่วนของต่างประเทศอย่างสหรัฐเนี่ยก็ยังเป็นตัวเลขเรื่องของภาคแรงงานที่จะประกาศออกมาในช่วงปลายสัปดาห์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นที่น่าสนใจในการจับตาเพื่อ confirm ภาพตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐต้องยอมรับจริงๆว่าช่วงหลังตัวเลขเขาก็ยังมุ่งหน้าไปในเรื่องของการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจที่ค่อนข้างดูแข็งแรงดีต่อเนื่อง
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะ
ครับ
confirm ภาพเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดอย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ ดังนั้นครับ กรอบการเคลื่อนไหวสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงครับ
เรามองว่าน่าจะแกว่งอยู่ในกรอบ sideway ถึง sideway down นะคะหนึ่งเจ็ดสองห้า
ครับ
ถึง หนึ่งเเจ็ดเจ็ดห้า นะคะ
ครับ หนึ่งเจ็ดสองห้า ข้างล่างนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า จะเป็นกรอบแนวต้านด้านบนนะครับ
ค่ะ
ก็ขยับข้างบนนิดขยับข้างล่างหน่อยนะ
ค่ะ
<laughs> สำหรับแนวโน้มสัปดาห์หน้านะครับ
ค่ะ
แล้วเมื่อไหร่ครับน้ำหนักเรื่องผลประกอบการไตรมาสสามของกลุ่มแบงก์เนี่ยจะเริ่มมีน้ำหนักมากขึ้นครับเนี่ย
ก็อาจจะเป็นช่วงปลายสัปดาห์หน้านะคะที่น่าจะเริ่มมี
อืม
report ออกมานะคะดังนั้นก็อาจจะมีความคึกคักเกิดขึ้นมากขึ้นนะคะ
ครับ อ่า ก็ใกล้ๆกว่านี้หน่อยนะครับ
ค่ะ
เอาละครับ ไปดูกลยุทธ์การลงทุนจากทางบริษัทหลักทรัพย์ฟิลลิปประเทศไทยทั้งสั้นกลางและยาวครับ
ค่ะ มองในช่วงสั้นนะคะ เนื่องจากตลาดค่อนข้างเทรดในกรอบ sideway sideway down อยู่นะคะ กลยุทธ์หลักที่เราเน้นก็คือการรอรับ
ครับ
ในกรอบแนวรับข้างล่างนะคะ แล้วก็ trading ขึ้นไปเนี่ยอย่าลืม take profit เป็นระยะด้วยนะคะ
ครับ
แต่ถ้ามองกลางถึงยาวเนี่ยเรามอง fundamental ของประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่า emerging country
ครับ
โดยทั่วๆไปในเชิงเปรียบเทียบ เพราะฉะนั้นจังหวะที่ถ้าถูกผลกระทบจากปัจจัยภายนอก ซึ่งไม่ค่อยมีผลกระทบทางตรงต่อเราเท่าไหร่มากดดันในเชิง
อืม
sentiment แล้วทำให้เราต้องร่วงตามเข้าไปเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสในการทยอยมองหาหุ้นพื้นฐานดีแล้วทยอยสะสมนะคะ
ครับ เป็นช่วงทยอยสะสมบางตัวที่พื้นฐานดีได้ด้วยเช่นเดียวกันเมื่อราคามันย่อลงมานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับคนที่เล่นกลางและยาวนะครับ
ค่ะ
คุณธีรดาครับ เห็นว่าช่วงนี้เนี่ยหุ้นกลางบางตัวบางกลุ่มนะครับ ที่มีสตอรี่เนี่ยมีความโดดเด่นและน่าสนใจมากขึ้นจริงไหมครับ
ค่ะ ก็จริงนะคะ
เขา เขาเลี่ยงหุ้นใหญ่กันหรือเปล่าครับ หรือหุ้นใหญ่หมดรอบ
หลายตัวขึ้นไปชนราคาพื้นฐานเหมือนกันนะคะ แล้วก็เรื่องของ story ที่เข้ามาสำหรับเฉพาะกลุ่มหรือว่าเฉพาะตัวเนี่ยบางทีมันก็ดูมีแรงจูงใจสำหรับการเก็งกำไรในระยะสั้นเข้ามาอย่างที่บอกช่วงนี้ยังไม่มีปัจจัยอะไรใหม่เข้ามาเลยทำให้ทุกคนก็จดจดจ้องจ้องหาปัจจัยเพื่อกำหนดทิศทางตลาดอีกทีนึง
อืม มิน่าครับ เขาเลยไปมองหาหุ้นขนาดกลางดีๆเนี่ยนะครับ ตอนนี้หากันให้ควักเลยนะ แต่ยังพอมีใช่ไหม
<laughs> ค่ะยังมีอยู่ค่ะ
เอาละครับ ขยับไปดูหุ้นเด่นประจำสัปดาห์นี้จากทางบริษัทหลักทรัพย์ฟิลลิปประเทศไทย ขอไม่เยอะ ขอไม่เกินสองเหมือนเดิมครับ
ค่ะ ตัวแรกเลยอยู่ในกระแสพอดีเลยนะคะสำหรับกลุ่ม
ครับ
leasing นะคะ
ครับ
ตัว เอ็ม ที ซี นะคะ
เดี๋ยวนะครับ เลือก เอ็ม ที ซี เหรอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมถึงไม่เลือกศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นครับ
ถ้าพูดถึงประเด็นข่าวนะคะ ในเรื่องที่ธปท.ออกเรื่องของกฎเกณฑ์การให้สินเชื่อทะเบียนรถนะคะ ที่จะ effective ในเดือนพฤศจิกาตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าได้ประโยชน์ทั้งสองตัว
ครับ
ก็คือทั้ง เอ็ม ที ซี แล้วก็ตัวสวัสด์นะคะ
อ่า
ทั้งสองตัวเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาก็คือผ่านเกณฑ์ที่ทางแบงก์ชาติกำหนดออกมาที่บอกว่าต้องมีทุนจดทะเบียนไม่ต่ำกว่า
ครับ
ห้าสิบ ล้านนะคะอัตราดอกเบี้ยเนี่ยคิดไม่เกิน
ครับ
ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อ่า
ซึ่งตรงนี้เนี่ย เอ็ม ที ซี เนี่ยน่าจะได้ประโยชน์มากกว่าในแง่ของการปลดล็อกความกังวล
อืม
ที่เคยมีมาก่อนหน้านี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทุกคนกังวลว่า
ครับ
เอ็ม ที ซี เนี่ยจะถูก apply rate ใหม่ซึ่งบางคนพูดกันไปถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่ำกว่า
ครับ
rate ที่เขาคิดกับลูกค้าอยู่
ครับ
โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย เอ็ม ที ซี น่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าข่าวก่อนหน้านี้บอก
อ่า
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้โดนแน่นอนผลประกอบการจะโดนผลกระทบ
ครับ
เมื่อวานนี้ที่ประกาศออกมาของทางธปท.ที่มีร่างตัวระเบียบออกมาเนี่ย
อ่า ครับ
ถ้าทำ ceiling ไว้ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าปลดล็อกความกังวลที่มีอยู่
อืม ครับ
ในส่วนของผลประกอบการของ เอ็ม ที ซี ที่จะได้รับผลกระทบ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่า
ครับ
gap หรือว่า room ที่เหลืออยู่จะทำให้ เอ็ม ที ซี เนี่ยขยับดอกอัตราดอกเบี้ยตัวเองขึ้นไปที่ ยี่สิบแปด
อ่า
เลยหรือเปล่า อันนี้ก็อาจจะยังไม่ใช่ เพราะว่ามันมีการแข่งขัน
ครับ
กันอยู่พอสมควรเหมือนกัน ก็คิดว่าทุกคน maintain เอาไว้แต่สิ่งที่ได้ของ
ครับ
เอ็ม ที ซี ดีกว่าก็คือคลายกังวลไป
ครับ ประเด็นนี้เนี่ยจะบอกว่า เอ็ม ที ซี ได้ประโยชน์มากกว่าศรีสวัสดิ์อย่างนั้นเหรอครับ
มากกว่าค่ะ เพราะว่าเดิมเนี่ยศรีสวัสดิ์เขาก็เคลมว่าตัวเองไม่ได้รับผลกระทบตรงนี้ เพราะว่าเขาใช้พรบคนละตัวกัน
ครับ อ่า นอกเหนือจากประเด็นนี้แล้วอะไรคือจุดเด่นสำคัญเพิ่มเติมของ เอ็ม ที ซี มีอีกด้วยไหมครับ
ค่ะ ถ้าพูดถึงแนวโน้มนะคะ ในเรื่องของการทำธุรกิจก็เห็น potential ในการ growth เนี่ยยังคงค่อนข้างดีต่อเนื่องนะคะด้วยตัวพื้นฐานเราก็ยังคงมองเรื่องของประมาณการกำไรเนี่ยเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะ
ครับ อืม
อย่างเช่นในปี หกสิบเอ็ด นักวิเคราะห์เราประมาณการกันไว้ที่ สามจุดห้า พันล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้น
อืม
สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ
ครับ
ก็ถือว่ามี potential เรื่องของการทำธุรกิจเนี่ยค่อนข้างดีต่อเนื่องการเปิดสาขาเพิ่มเติมก็ยังทำได้ต่อเนื่อง
ครับ สาขาหนึ่งใช้พนักงานแค่ สองสาม คนแต่ว่าประสิทธิภาพสูงมากนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็ก็ถือว่ายังมี potential growth เนี่ยค่อนข้างจะดี แล้วก็เติบโตได้อย่างโดดเด่นมาตลอด
ครับ เอ่อ คุณชูชาติบอกว่าใช้กลยุทธ์ป่าล้อมเมือง เริ่มต้นจากภาคเหนือภาคกลางลงใต้ตอนนี้มาปักหลักที่กรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะครับ
<laughs> ค่ะ
ในการจะลุกไปยังกลุ่มเป้าหมายอย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอีกประเด็นนึงครับ คุณธีรดาครับ
ค่ะ
ราคา เอ็ม ที ซี อ่ะ ดูกราฟล่าสุดมันชันมากเลยอ่ะ นั่นหมายถึงราคามันขึ้นมาตั้งเยอะแล้วนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ คือวิ่งขึ้นมาค่อนข้างแรงก็สาเหตุหนึ่งก็คงคงเป็นข่าวที่เพิ่งออกมานะคะเรื่องของเกณฑ์ธปท.ที่ออกมานะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ถ้านักลงทุนที่จะเข้าไปรับเนี่ยก็อาจจะต้องรอย่อสักนิดหนึ่งเพราะว่าขึ้นมาค่อนข้างแรงมากนะคะ
อ่า คือดีต่อแต่ยังไม่ควรซื้อแบบไล่ราคาใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะ ก็ตั้งรับได้นะคะ
ครับ ตกลงคำแนะนำซื้อไม่ซื้อหุ้นของ เอ็ม ที ซี ครับ
ซื้อค่ะ
ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมเท่าไหร่ครับ
ราคาเป้าหมายเราอยู่ที่ ห้าสิบสี่บาทห้าสิบ นะคะ
ห้าสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์นะครับ
ค่ะ
เหลือแก็บจากราคาในกระดานประมาณสักห้าบาทนะ
ค่ะ
ห้าบาท ห้าบาทกว่าๆอยู่แถวๆนี้นะครับ
ค่ะ
ยังคงมีแก็บอยู่นะ
ค่ะ
คือเข้ายังทันแต่ว่ายังไม่ควรไล่ราคานะครับ
ค่ะ
ราคาเป้าหมายพื้นฐาน ห้าสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์นะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าจะซื้อ เอ็ม ที ซี เนี่ยซื้อได้แถวไหนครับ
แนวรับอยู่ที่ สี่สิบแปด บาท คือวันนี้ขึ้นมาค่อนข้างแรงมากนะคะ
ครับ
ก็ไม่ต้องไปวิ่งไล่ราคาก็ได้นะคะ
อ่า รอย่อลงมาสัก สี่สิบแปด บาทนะครับแต่ไม่แน่ใจวันนี้ว่าจะย่อให้ซื้อได้หรือเปล่านะ
ค่ะ อ่า
อ่า ให้ปลอดภัยคุณธีรดาบอกว่าให้ เอ็ม ที ซี ย่อลงมาแถวแถว สี่สิบแปด บาท แล้วค่อยทยอยเก็บนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดผิดทางแล้วครับ
ก็คัดลอสออกไปก่อน สี่สิบเจ็ด นะคะ
นะครับ ถ้าหลุด สี่สิบเจ็ด บาทขายคัดนะครับ ถ้า เอ็ม ที ซี หลุด สี่สิบเจ็ด บาทขายคัดออกมาก่อนนะครับ
ค่ะ
เอาละครับขยับไปดูหุ้นเด่นตัวสุดท้ายเลยครับ
ค่ะ ตัวที่สองนะคะ ที่เรา recommend นะคะ ก็จะเป็นตัว BEAUTY นะคะ
BEAUTY Community จำกัดมหาชนนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ตกลงจะกลับมาแล้วเหรอครับ BEAUTY
ค่ะ ก็กลับมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ต้องบอกว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย โดนไปค่อนข้างเยอะ ในยามที่มีข่าวร้ายก็ดูร้ายไปหมดทุกอย่างเลยค่ะ
ใช่ ที่บอกว่าโดนนี่หมายถึงนักลงทุนโดนใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ <laughs> ก็มีข่าวถาโถมเข้ามาเยอะนะคะ ตั้งแต่เรื่องของ Magic Skin นะคะผลกระทบเรื่องของความเข้มงวดของ
ครับ
อย.ที่มีมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีเรื่องของความนิยมที่ลดลงของสินค้าด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นข่าวร้ายในเชิงลบที่ถาโถมเข้ามาทำให้ราคาเนี่ยร่วงลงไปแบบว่า
ครับ โอ้โห
เออ
หมดท่าเลยอ่ะช่วงนั้นอ่ะ
เอ่อใช่ค่ะ ก็นักลงทุนก็อาจจะมีความกังวลในหุ้นตัวนี้ค่อนข้างเยอะสักนิดหนึ่งนะคะ
ทีนี้ที่เลือก BEAUTY เป็นหุ้นเด่นวันนี้เนี่ยเชิงเทคนิคหรือเชิงพื้นฐานครับเนี่ย
ค่ะ จริงๆเรามองทั้งสองส่วนนะคะ แล้วก็ในเชิงพื้นฐานเองจริงๆแล้วตอนนั้นหลังจากที่มีข่าวลบๆเข้ามาเยอะแยะมากมายเนี่ยนักวิเคราะห์เนี่ยมีการปรับลดคาดการณ์กันลงมาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะของฟิลลิปเราเองก็ปรับลดลงมาเหมือนกันนะคะ
อืม ใช่ อืม
ตอนนั้นเราทำราคาพื้นฐานของปีนี้อยู่ที่
ครับ
สิบสอง บาท
ครับ
ซึ่งก็ใกล้เคียงกับราคาณปัจจุบันแล้ว ก็คือหลังจากที่โดนถล่มลงมาด้วยข่าวร้ายทั้งหมดเนี่ยลงมาประมาณ
อ่า
หกเจ็ด บาทเลยนะคะ
ครับ
ตอนนี้ขึ้นมาได้ค่อนข้างดีแล้ว แล้วก็
อ่า
ผลประกอบการไตรมาสที่สองที่ประกาศออกมาเนี่ยก็เป็นการ confirm ภาพของนักวิเคราะห์ที่เรามองว่าผลกระทบมันไม่ได้รุนแรงอย่างที่เป็นข่าวกันนะคะ
ครับ ครับแล้วแนวโน้มเนี่ยในช่วงครึ่งหลังของปีเนี่ยจะดีขึ้นบ้างไหมครับ
ใช่ค่ะ เรามองแนวโน้มครึ่งปีหลังน่าจะฟื้นตัวขึ้นได้ดีนะคะ เราก็เลยยังคงเป้าของ BEAUTY ว่าโอเค
ครับ
การเติบโตของปีนี้เนี่ยน่าจะอยู่ได้ประมาณสัก สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year ยังทำได้อยู่นะคะแล้วก็ตัวเลขที่ปรากฏออกมาในช่วงไตรมาสที่สองที่ดูลดลงเนี่ยก็
อืม ครับ ครับ
เป็นไปตามความคาดหมายของเรานะคะ ก็ไม่ได้แย่มากขนาดนั้น อาจจะพูดได้ว่าได้ผ่านจุดที่แย่ที่สุดไปแล้วอะค่ะ
ทีนี้พูดถึง story ที่จะทำให้ BEAUTY กลับมาหรือกลับมาโดดเด่นเติบโตได้ต่อเนี่ยเป็นตลาดในประเทศหรือว่าเรื่องของการรุกไปยังตลาดจีนครับตกลง story คืออะไรครับ
เอ่ อ story หลักๆเลยน่าจะเป็นการลดการพึ่งพิงตลาดในประเทศนะคะก็คือเตรียมบุกตลาดต่างประเทศมากขึ้น
อืม
จีนก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ที่ทาง
ครับ
BEAUTY เขาตั้ง target เอาไว้ คือจริงๆทางทาง BEAUTY เองเนี่ยเขามีการลุกตลาดขยายตลาดออกไปสู่ตลาดต่างประเทศเนี่ย
ครับ
มากมายอยู่แล้วนะคะตอนนี้แต่ว่า
อ่า
target ใหม่ที่จะเข้าไปเอ่อรุกมากขึ้นเนี่ยก็จะเป็นที่ประเทศจีนนะคะ
อืมจะลุกตลาดจีนมากขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทางฟิลลิปมองว่าครึ่งหลังเนี่ยผลประกอบการน่าจะกลับมาเดินหน้าได้ต่อ
ฟื้นตัว ใช่ค่ะ
กลับมาฟื้นตัวนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วเราเชิงเทคนิคเนี่ย BEAUTY ถือว่าสวยไหมครับ
เริ่มดีนะคะ ตอนนี้จะอยู่ในเทรนด์ที่เป็นขาขึ้นในระยะสั้นน่ะนะคะ
ครับ
แต่ว่ากรอบที่มันลงมาค่อนข้างลึกเนี่ยอาจจะมีแนวต้านสำคัญที่รอต้านอยู่
ครับ
อีกจุดหนึ่งคือถ้าแถวแถวประมาณ สิบสอง บาทยืนได้นะคะสิบสอง
ครับ
บาทบวกลบนะคะ แถวแถวนี้เนี่ยถ้าไม่ได้ต่ำไปกว่านี้เยอะเนี่ยโอกาสที่จะดีดขึ้นไปแถวประมาณ
อ่า ครับ
สิบสี่ บาท
ครับ
ยังมีให้เห็นไปทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันนะคะ
คำแนะนำตกลงซื้อไม่ซื้อหุ้นของ BEAUTY ครับ
ซื้อค่ะ
ราคาเป้าหมายพื้นฐานเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ราคาพื้นฐานเป็นปรับเป็นใช้ของปี หกสอง แล้วนะคะอยู่ที่
ครับ
สิบสี่บาทสี่สิบ ค่ะ
ราคาเป้าหมายสิ้นปีหน้านะครับ
ค่ะ
เท่าไหร่นะครับ
สิบสี่บาทสี่สิบ ค่ะ
สิบสี่บาทสี่สิบสตางค์นะครับ
ค่ะ
เป็นราคาเป้าหมายในอีกประมาณ สิบสอง เดือนข้างหน้านะครับ สิบสี่บาทสี่สิบสตางค์นะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าจะเก็บ BEAUTY เก็บได้แถวไหนครับ
เราให้แนวรับที่ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ นะคะ
รอย่อลงมาใช่ไหมครับแถวแถว
ค่ะ
สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ทยอยเก็บนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดผิดทางแล้วครับ
ก็คัดลอสออกไปที่ สิบเอ็ด บาทนะคะ
ถ้า BEAUTY หลุด สิบเอ็ด บาทขายคัดออกมาก่อนนะครับ
ค่ะ
นี่คือ สอง หุ้นเด่นจากทางบริษัทหลักทรัพย์ฟิลลิปประเทศไทย หนึ่ง เอ็ม ที ซี เมืองไทยแคปิตอลจำกัดมหาชน ราคาเป้าหมายพื้นฐานยังคงเหลือ gap อีกพอควรนะครับ จะอยู่ที่ ห้าสิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์ และปิดท้ายด้วย Beauty Community จำกัดมหาชน ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมอีก สิบสอง เดือนข้างหน้า จะอยู่ที่ สิบสี่บาทสี่สิบ สตางค์นะครับ มีอะไรเพิ่มเติมเชิญครับคุณธีรดาครับ
ค่ะสำหรับการติดตามบทวิเคราะห์ของบล.ฟิลลิปนะคะ เรามีช่องทางทั้งในส่วนของ Facebook Fanpage แล้วก็ใน ไลน์ แอดนะคะ นักลงทุนที่เป็นแฟนคลับที่ติดตามนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกด subscribe นะคะ แล้วก็กดไลค์กันนะคะ ใช้คำว่า Phillip Research นะคะ P H I L L I P แล้วก็ตามด้วย Research ค่ะ
ติดตามผ่านทางช่องทางนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับคุณธีรดาครับ
ค่ะ ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับคุณธีรดาชาญยิ่งยง ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ฟิลลิปประเทศไทยนะครับ มาให้แนวโน้มตลาดมาฝากกลยุทธ์การลงทุน และก็มาให้หุ้นเด่นเอาไว้ ให้เราอย่าลืมไปทำการบ้านต่อดีๆ ก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ และอีกหนึ่งความน่าสนใจในการลงทุนนะครับบลจ.กสิกรไทยส่งกองทุนตราสารหนี้ต่างประเทศ อายุโครงการ หก เดือนและ หนึ่ง ปี ชูโอกาสรับผลตอบแทน หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เปิดเสนอขายตั้งแต่ ยี่สิบห้า กันยายน จนถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ บลจ.กสิกรไทย ได้เปิดเสนอขายกองทุนเปิดเคตราสารหนี้ต่างประเทศ หก เดือน เอฟ เอส ประมาณการผลตอบแทนที่ผู้ถือหน่วยลงทุนคาดว่าจะได้รับ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีและกองทุนเปิดเคตราสารหนี้ต่างประเทศ หนึ่ง ปี เอฟ อี ประมาณการผลตอบแทนที่ผู้ถือหน่วยลงทุนคาดว่าจะได้รับจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สนใจทั้งสองกองนี้สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ K Access Contact Center ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท กสิกร แอสเซท ดอท คอม เอาละครับ เราจะพักกันครู่เดียวและเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทัน ทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน
กลับมาอีกครั้งกับสัมมนาไม่ใช่เซียนก็เรียนรู้ได้ครั้งที่ สี่ ดูกราฟอย่างไรไม่ให้ price pattern หลอกเรา โดยอาจารย์อ้วน คุณณัฐพลคำถาเครือ
ใช้ pattern ในรูปแบบเดิมๆคงใช้ได้ผลน้อยลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราดูในปัจจุบันเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับมากขึ้น แล้วก็รูปแบบที่เกิดขึ้นก็เปลี่ยนไปจากเดิมด้วยตามพฤติกรรมของนักลงทุนที่เปลี่ยนไป
สำรองที่นั่งด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า หรือ LINE ID แอท ไซน์ MONEYPLUS แล้วมาเจอกันนะครับ